สวัสดีครับหมอชื่อมนุพลไหมคามิครับเป็นอายุรแพทย์มะเร็งประจำโรงพยาบาลบ้านแพ้วครับผม วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปอดนะครับผมมะเร็งปอดเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งตับและท่อน้ำดีครับรวมถึงเป็นมะเร็งที่เสียชีวิตมากเป็นอันดับสองในประเทศไทยเช่นกันครับผมรองจากมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดีเช่นกัน โดยปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยมากที่สุดก็คือเกิดจากการสูบบุหรี่ครับการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้มีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งปอดได้รวมถึงมะเร็งอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับผมข้อสองครับในคนที่สัมผัสกับก๊าซเรดอนเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะเกิดมะเร็งปอดได้มากกว่าคนอื่นครับก๊าซเรดอนคืออะไรนะครับก๊าซเรดอนเนี่ยเป็นก๊าซที่เกิดจากการปล่อยออกมาของสารที่ชื่อว่าเรเดียมที่เจือปนกับหินดินทรายที่เอามาก่อสร้างภายในอาคารนี่แหละครับหากเราอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่มีอาการระบายอากาศที่ไม่ดีก็มีโอกาสที่สัมผัสกับก๊าซเรดอนได้มากผิดปกติได้ครับผมข้อที่สามครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เจอมากในปัจจุบันนี่แหละครับก็เป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้เราเกิดมะเร็งปอดได้มากขึ้นครับในส่วนของอาการและอาการแสดงของมะเร็งปอดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในระยะเริ่มต้นมักไม่มีอาการนะครับผมแต่เมื่อมีระยะที่มากขึ้นแล้วเนี่ยจะเริ่มมีอาการเกิดขึ้นครับโดยอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของเหนื่อยง่ายไอเรื้อรังหรือมีไอเป็นเลือดปนได้นะครับหากอาการมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการเสียงแหบหรือว่าเบื่ออาหารน้ำหนักลดผิดปกติได้ครับผมหากมีอาการดังกล่าวก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมครับ ในส่วนของการรักษามะเร็งปอดครับการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นเลยนะครับหากว่าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะรักษาด้วยการผ่าตัดเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแต่ถ้าระยะมากขึ้นยังสามารถพอผ่าตัดได้ก็อาจจะมีการผ่าตัดร่วมกับการรักษาเสริมด้วยการให้ยาเคมีบำบัดฉายแสงหรือยามุ่งเป้านะครับผมหากมะเร็งนั้นเป็นระยะที่มากขึ้นไม่สามารถจะผ่าตัดได้แต่ยังไม่ได้แพร่กระจายการรักษาก็จะเป็นการรักษาด้วยการฉายแสงร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดครับ แต่ในบางคนที่มาด้วยอาการที่แพร่กระจายไปแล้วการผ่าตัดก็อาจจะไม่ใช่การรักษาหลักครับก็จะเป็นการให้ยาซึ่งยาในปัจจุบันเนี่ยมีมากมายหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้าหรือยาภูมิคุ้มกันบำบัดครับผมซึ่งก็สามารถปรึกษากับแพทย์เจ้าของไข้ได้ครับผมในส่วนของการคัดกรองมะเร็งปอดครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับว่ามะเร็งปอดส่วนใหญ่เนี่ยในระยะเริ่มต้นเนี่ยมักจะไม่มีอาการครับในส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยจะมาด้วยอาการแพร่กระจายแล้วแล้วก็เมื่อแพร่กระจายไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากครับดังนั้นการคัดกรองมะเร็งปอดจึงมีความสำคัญครับการคัดกรองมะเร็งปอดเนี่ยสามารถทำให้เราเจอมะเร็งในระยะเริ่มต้นแล้วก็ลดโอกาสการเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งปอดได้ครับหมอจึงแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยมาคัดกรองมะเร็งปอดกันครับผม วางใจในมาตรฐานบริการด้วยหัวใจโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน